บอกก่อนต้นหนาวไปไหนวันนี้
ไปโรงพยาบาล
ไปทำอะไรโรงพยาบาล
แล้วมีตำรวจด้วย มีตำรวจจับ
ไม่น้องไปทำไมโรงพยาบาลวันนี้
ทำไม
ฮะ
คุณหมอจับโจร
เราบอกก่อนหนาวไปทำอะไรวันนี้
ไม่ไม่ได้
ไปฉีดยาบอกดิ
คุณหมอ คุณหมอจับโจรไม่ได้คุณหมอหรอก
ไม่ได้ ต้องสวัสดีคุณหมอก่อนครับ
ต้นหนาว
สวัสดีครับ
โอเคอื่นก็ไข้หวัดอยู่นานแต่ถ้าแม่ฉีดตับเอก็
แต่เลย อ่ะ
ว่างวันไหนก็มาได้เลยนะแม่
คุณหมอแม่ไม่ต้องไปเลย
เดี๋ยว ทำใจได้ก็มาต้นหนาวโอ้
ไม่
มาเอาเอาไป
บอกเขา
ได้เตะ
ดูไปดูไปดูแกะ
ไม่ได้เตะเลย
ไม่ได้เตะไม่ได้จะเตะไม่ได้
ไม่เจ็บเลยเอาไม่เจ็บเลย
เอาดูแกะที่ดูแกะขึ้นไปดูแกะ
มันจะเป็นพี่อนุบาลแล้วนะ
นี่แกะสีฟ้าด้วย สวยไหมครับ
สวย
ชอบไหมครับ
พี่แม่
เออถูกใจเลย
ถูกใจนะ เอาเอาติดตรงไหนเอาติดตรงไหน
อ่ะถูกใจเดี๋ยวเอาสติกเกอร์อ่ะเดี๋ยวเอาสติกเกอร์มาติดอ่ะ
เอาติดตรงไหน ต้นหนาวอยากติดด้านไหน ติดด้านซ้ายเนาะเขาถนัดขวาใช่ไหม
ติดตัวไหนติดตัวไหน ติดไหม
เขาถนัดซ้ายค่ะ
ถนัดซ้ายโอเค
ไม่เดี๋ยวติดให้เดี๋ยวทากาวก่อนทากาวก่อน
ไม่มีในทากาวทากาวอุ้ยตุ่มอะไรนี่
ไหน
เดี๋ยวเอาปิดตรงตุ่มไว้เลยนะ
ตุ่ม ตุ่มก่อนเออ
ตุ่มไว้เนา
อ่า
ปิดตุ่
ะ
เย็นไหม
มออกอ่ะ
ปิดตุ่มไว้เนาะเอาสติกเกอร์ติดไว้เนาะ
นี่ไงสีฟ้ากระต่าย
เนาะไหนไหนยิ้มหวานให้กล้องหน่อย
นู่นนู่นน้องละวุฒน้อง
หัน
ไปไปถ่าย
ละวุฒ
ไปดีๆเดี๋ยวมันจะติด
รูปกันติด
คุณน้องละวุฒชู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 
ไม่ตรงมันติดไม่ตรง
เสร็จแล้ว
โอ้ไม่ดิ้นเลยโอ้
อ่านี่นี่นี่พี่ติดให้แล้วพี่ติดให้
โอ้
ติด
แล้วพี่
สวยจัง
สติกเกอร์แล้วติดสติกเกอร์แล้วคร
ติดให้แล้ว เอ อติดแล้วติดัแล้วเก่งเก่ง
บ นี่นี่ไงฮะนี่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 สติกเกอร์แล้วนี่โอ้คุณหมอติด คุณหมอติดสติกเกอร์ให้แล้วครับ
ไม่ ไม่เห็นเลยนะเก่งจังเลย
ช่วยไหม ช่วยไหม
โว้
เอาอยู่กับแม่อะนี่
โอ้ โอ้ยหลุดมันเปียกครับ
ลูกเรา
มันหลุดเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้อีกเนาะ
เอาเออใหม่พี่
ซื้ออีกไหมครับ
มันจะหลุด
เอามันจะหลุดเอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ thank อะไรนะ thank you
ติดอันไหน
โอ้ ฉีดไปแล้วหัวเราะเลยเหรอ
หัวเราะ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ
เทนฉีดยาถูก.